ความ friendly ไงคะคือบุคลิกของเราไม่ใช่ว่าบางคนแบบเฮ้ยคนสักมันจะต้องแบบเฮ้ยฉันจะต้องดูน่ากลัวไม่ใช่เลยทำดีไว้ไม่น่ากลัวค่ะทำดีเข้าไว้มันยากมันยากมันคาบเกี่ยวความเลวนี่แหละแต่มันก็ก้าวกันผ่านมาได้ดูแลตัวเองดูแลความรู้สึกตัวเองให้ดีอันดับแรกพี่ชอบสักก่อนแล้วก็ไปเป็นช่างสักอยู่เมืองนอกประมาณสิบแปดปี
อืม อือ ๆอืม อืม อืม
ได้นะคะไปเปิดร้านทำอาชีพเป็นของตัวเองแล้วก็ออกแข่งไปเรื่อยๆแล้วก็เลยเก็บรายละเอียดพวกนี้คือเราไปแข่งที่ไหนประเทศอะไรแล้วก็จะแลกเปลี่ยนกัน
อ๋อ
ความรู้ความอะไรแบบนี้ค่ะคือเป็นช่างสักมาก่อนนั่นเองแต่ว่าไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเลยพี่แบบไม่ได้ดีนะเออ
ค่ะ อืมแสดง
เพราะเรารู้ว่า
แสดงว่าตอนนี้ก็ฟีลเหมือนแบบเกษียณอาชีพช่างสัก อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ถูกต้องค่ะแล้วเราก็ย้ายกลับมาบ้านเรากันกับลูกชายกับครอบครัว
อืม อืม
ค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะไปทำงานที่แบบมาเป็นข้าราชการอะคะพี่ยุ้ย
จะพัดจะ จะพัดจับผลูมากเลยทีแรกก็คือเหมือนกับช่วงวิกฤตโควิดที่ย้ายกลับมาได้ประมาณสองเดือนเองมั้งคะแล้วก็เกิดวิกฤตโควิดใหญ่ซึ่งตอนนั้นก็มีปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็จำเป็นจะต้องหางานทำแล้วซึ่งตอนนั้นน่ะมันมีการเปิดที่สามยอดก่อนพี่ก็ไปสอบแล้วก็ได้ได้งานตอนนั้นหนึ่งปีสัญญาจ้างนะคะช่วงวิกฤตใหญ่เสร็จแล้วก็พอหมดสัญญานั้นเราก็เคว้งอยู่พักหนึ่งก็คิดเอ้ยทำไงดีให้มันมีงานเป็นหลักแหล่งแน่นอนเพราะว่างานสักเมืองไทยมันก็ไม่ไม่ได้ราคาเหมือนเมืองนอกถึงคุณจะดังมาแค่ไหนก็แล้วแต่พี่ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวลองดูสอบไปเรื่อยๆแล้วก็ไปอยู่ที่กรมคุมประพฤติของหัวหินไปสอบได้ที่นั่นเป็นพนักงานราชการรายปีเหมือนกันค่ะพอจบสัญญานั้นปุ๊บก็ที่นี่เปิดพอดี
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยลองมาสอบเพราะไม่มั่นใจเพราะเราเป็นไม่ใช่คนที่นี่โดยกำเนิดนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็กลัวเหมือนกันว่าเอ้ยรูปลักษณ์ฉันใครจะกลัวไหมอะไรเงี้ยเออแต่ว่าก็โชคดีที่ว่าพี่ได้ทำข้อสอบโดยที่เข้ามาตรงๆเลยไม่รู้จักใครเลยแล้วเขาก็ได้รับฟังก็ได้คุยกับเจ้านายตอนนั้นเป็นนายปรีดานะคะที่ตอนนี้เป็นปลัดจังหวัดนะคะของประจวบคีรีขันธ์ท่านเป็นคนที่ช่วยร่วมสัมภาษณ์หลายๆท่านให้โอกาสเพราะว่าอาจจะเรื่องภาษาด้วยพี่ก็พยายามโชว์เรื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
skill ภาษาของเราอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องความที่แบบต้องได้คุยกันนะคะก็บอกว่าถ้าอยากจะรู้จักเราให้เราทำงานแล้วสัญญานะวันนั้นจนถึงวันสุดท้ายที่เราจะทำงานขอสัญญาเอาไว้แบบนั้นเหมือนตามที่พี่ได้ทำงานออกมาเนี่ยค่ะก็ดีใจว่าเออเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งเนี่ยเออมุมมองของคนไม่ใช่คนแบบเด็กวัยรุ่นนะที่เข้ามาคุยกับพี่ตอนนี้มีผู้สูงอายุบางท่านอะไรเงี้ยเขาก็เข้ามาเขาบอกว่าเออมันไม่จริงแล้วมั้งอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้สื่ออย่างที่บอกมาสื่อหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นละครหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับการพวกนี้ล่ะทุกคนได้เปิดโลกไงได้เจอโลกอื่นๆเนี่ยเป็นโลกฝั่งอเมริกายุโรปหรืออะไรแบบนี้ค่ะเขาก็เลยเปิดกว้างขึ้น
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
น่ารักมาก บางคนก็มีแซวบ้างอะไรบ้าง <chuckles>
ค่ะ อืม
เดินมาถูพี่บ้างอะไรเงี้ย
แล้วมี โอ๊ย จริงเหรอ?
จริง พี่ก็บอกจับได้ ไม่กัดค่ะ
เออ
<chuckles>
<laughs>
คือความ friendly ไงคะ คือบุคลิกของเรา
อืม
ไม่ใช่ว่าบางคนแบบ เฮ้ย คนสักมันจะต้องแบบ เฮ้ย ฉันจะต้องดูน่ากลัวอะไร ไม่ใช่เลย
อือ ๆ
คืออันดับแรกไม่ใช่แค่ตัวเราอย่างเดียว การที่เขามีมุมมองที่กว้างขึ้น แล้วเขาก็เป็นคนที่มีอายุด้วย แต่ด้วยเหตุที่
อืม
อ่า อย่างที่พี่บอกว่า จุดของแต่ละคนที่เขาเจออะไรมามากกว่า เขากล้าที่จะเสี่ยง เขากล้าที่จะก้าว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่บอกได้เลยว่า เรากำลังก้าวไปแล้ว ออกจากการพัฒ อ่า กำลังพัฒนา มันเริ่มพัฒนาละ เราจะเริ่มเห็นแล้วค่ะว่า
อืม
ตอนเนี้ยเขามองอะไร เขามอง เอ่อ เขาเรียกมิติเยอะขึ้น จริง
อืม
ปัจเจกอย่างเดียวมันจะไม่ได้ละ เขาจะมาเริ่มมองแบบ เฮ้ย ตรงนี้อย่างนี้แบบนี้ อ่ะ เรามีประวัติดีไม่ดี อันนี้ก็เรื่องสำคัญด้วย ทำดีไว้ไม่น่ากลัวค่ะ
อืม
ทำดีเข้าไว้ มันยาก มันยาก มันคาบเกี่ยวความเลวนี่แหละ แต่มันก็ก้าวกันผ่านมาได้ ดูแลตัวเอง
อืม
ดูแลความรู้สึกตัวเองให้ดี
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ